มาดูผู้หญิงกันต่อบ้างครับ จังหวะนี้นะครับ ตามมันกันมาไม่ไกลนะครับ Loice Chemnung นะครับ จากเคนยาคนนี้นี่ก็คือ top แปด All African Game ก็สถิติมาไม่ต่างกันกับกูเดต้าคนเมื่อกี้นะครับ แต่กูเดต้าโดนเก็บวันนี้เชมนุงยังไม่ยังยังอยู่นะครับ ไม่โดนเก็บไป
สรุปว่าสถิติสนามก็สำหรับฝ่ายชายยังไม่ถูกทำลายไปนะคะ
ใช่ครับและนี่ครับวิ่งคู่กันมากับบิ๊กเลยครับณัฐวุฒิอิมนุ่มนะครับยังเหลือเวลาอีกสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
น่าจะต่ำกว่า สามสิบเอ็ด นาทีแน่ๆแล้วสองคนนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเชมนุงเนี่ยจะสามารถทำลายสถิติ course record ของ
ฝ่ายหญิงได้หรือไม่
ยัสมินคานได้หรือเปล่านะครับ
yes
สามสิบสอง นาทีกับ หนึ่งวินาที
หนึ่งวินาทีค่ะยังยังมีลุ้นค่ะ
นะครับ
ยังมีลุ้น นี่ลุ้นลุ้นลุ้นสถิติ
มาแล้วครับ
overall หญิงจริง ๆ นะตอนเนี้ย
ใช่ครับลองเหลืออีกตั้ง สอง นาทีเนี่ยสำหรับการเซตสถิตินะครับ
นี่แหละ นี่ไงวันนี้ที่เราคาดการณ์กันว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันระหว่างนำชายไทยกับนำหญิง
โอ้โห
overall แล้วดูท่าทางแล้วก็จะเข้าในเวลาที่ไม่ต่างกันด้วยค่ะ
Loice Chemnung ครับ เบอร์ สิบเจ็ด นะครับ เสื้อสีส้มวันนี้เสื้อสีส้มนี่มาแรงนะ
อืม
บิ๊กก็แรงนะครับวันนี้ ค่อนข้างโหดทีเดียว Loice Chemnung ครับ คนนี้เลยนะฮะ
ไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้ผิดไปจากที่เราคาดการณ์เอาไว้เลยนะคะ สมศักดิ์ศรีจริง
แหมโอ้ดูจังหวะก้าวคือเท้าไม่จำเป็นต้องตรงนะ
ๆ ค่ะ
บอกก่อนเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนจะวิ่งดัดเท้าให้ตรงนะครับ ไปเสริมเวทข้อเท้าก่อน
โหใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นคุณบาดเจ็บ นะครับแนวหน้าก็ไม่ได้ตรงนะครับ แจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าฟอร์มมันต้องแบบ perfect เป๊ะทุกระเบียดนิ้ว เราไม่ได้เกิดมาอย่างนั้น
ขนาดนั้นเลยนะเราเราไม่ใช่เครื่องจักร
เอามาดูโรซี่เชมนุงเข้าเส้นชัยกันครับ
โอ้โห
อีกไม่ถึง สองร้อย เมตรสุดท้ายนะครับ มาแล้วฮะโรซี่เชมนุงจากเคนยานะครับนำลำดับที่สองอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะ
ลุ้นมากเลยอ่ะ ลุ้น สามสิบสอง นาที
ดูสิครับว่าจะทำกันได้ไหมนะครับสามสิบสอง
ถ้าเธอ
นาที
ถ้าเธอเข้าใน สามสิบสอง นาทีถ้วนๆ ก็ทำลายสถิติของจัสมินแล้วนะคะ
แล้วก็จะได้เงินรางวัลพิเศษจากเมเยอร์ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
พี่พี่ตุ้ยณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับ จะแจกให้เพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท
และที่สำคัญสถิติของสนามก็จะถูกเซตใหม่เช่นเดียวกันในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ มาแล้วครับ Loice Chemnung ครับ จังหวะนี้เธอเก็บเท้าได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็บีบจังหวะ เรียกว่าไม่ต้องทำเกมหนีใครแล้วนะครับ เซฟจังหวะตัวเองให้เข้าเส้นชัยได้สวยที่สุดนะครับ แล้วก็ทำเวลาได้ดีที่สุด
ยี่สิบวินาที
เหลืออีกไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ
ยี่สิบวินาที
Loice Chemnung ครับถ้าเธอวิ่งได้ต่ำกว่า
แปดวินาที
สามสิบสอง นาทีนะครับ เธอจะทำ course record ของ Bangsaen10 ขึ้นมาใหม่อีกทีนึงครับ
ได้ไหมพี่ว่าได้ พี่ว่าได้
เพื่อนๆส่งแรงมาบีบกันหน่อยฮะ
พี่ว่าได้
Loice Chemnung นะครับ สามสิบเอ็ด นาที ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแล้วนะคะ
แล้วครับ โอ้โห
และแล้วโอ้โห
อีกนิดเดียวครับบีบเข้ามาบีบเข้ามา สามสิบสอง วินาที เท่ากันกับจัสมินคานหรือเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องดูนะครับ
เราต้องดูเวลา Official อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ลำดับที่หนึ่งครับ ขอต้อนรับโอไทยครับณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับ
ค่ะ โอเค
น้องบิ๊กของเรานั่นเองนะครับ สามสิบสอง นาทีเหมือนกันนะครับ โอ้โห
นี่เห็นไหมที่เราบอกว่าเรากำลังลุ้นว่าเอาหญิงกับชายไทย ใครจะเข้าเพราะใครจะเข้าก่อนก็ปรากฏว่าเข้าเรียกว่าพร้อมกันค่ะ